สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะผมกับผมจ๊ะเอ๋นะครับฟอร์ดปทุมนะครับ วันนี้ พามาชมตัว Everest สี่คูณสี่ Bi-turbo สีดำนะครับผมรถเพิ่งลงนะครับผมใครเป็นเจ้าของนะครับผมรีบมารับด่วนเลยนะครับผม ตัวนี้ สำหรับเจ้าตัว Everest Bi-turbo สี่คูณสี่คันนี้นะผมก็มาพร้อมกับตัวรูปโฉมนะครับผมที่หล่อเหลานะครับผมแล้วก็ดูบึกบึนเท่มากเลยตัวนี้ นะครับ ด้านหน้านี่ก็จะมีเห็นไหมครับนี่เดี๋ยวผมสลับกลับไปให้ดู ด้านหน้านี่ก็จะมีเอกลักษณ์ของเขาโดยเฉพาะตัวนะผมก็จะเป็นพวก ชุดกระจังหน้าที่เป็นสีโครเมียมนะผมเห็นไหมครับแบบนี้เลยพร้อมกับตัว ไฟหน้า แบบ Matrix แอล อี ดี นะครับผมเป็นไฟหน้าอัจฉริยะนะผมที่ ปรับองศาหมุนเลี้ยวตาม พวงมาลัยนะครับผมพร้อมกับ ไฟตัว C Daytime วิ่งกลางวันนะครับผมแล้วก็ไฟตัดหมอกที่เป็น แอล อี ดี รวมถึง ระบบเซ็นเซอร์ นะครับผมด้านหน้าพร้อมกับ กล่องช่วยเบรกอัตโนมัตินะครับผมรวมไปถึง กล้องนะครับผม สามร้อยหกสิบ องศารอบคันที่อยู่ด้านหน้านี้นะครับ เห็นไหมครับนี่ นะครับ ดูข้างๆนะครับเห็นไหม เรารอแบบนี้เลย นะครับ ชุดแต่งของเจ้าตัวไทเทเนียม สี่คูณสี่ เนี่ยก็จะเป็นสีโครเมียมทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้า ตัวกระจกมองข้างหรือตัว มือเปิดรวมไปถึงตัวโลโก้ด้านข้างด้วยเห็นไหมครับที่เป็นสัญลักษณ์ Bi-turbo นะครับ ตัวนี้ สำหรับเครื่องยนต์เนี่ยก็จะเป็นเครื่องยนต์ สองพัน ซีซี สองร้อยสิบ แรงม้าเกียร์ สิบ สปีด ตัวนี้เป็นเกียร์ไฟฟ้ามีระบบช่วย ถอยจอด นะผมแล้วก็ ช่วยออกจาก ทางขนานนะครับผมตัวนี้ที่มีระบบมาให้นะครับ รวมไปถึงเบรกอัตโนมัติให้ด้านหน้าและด้านหลังนะครับผมนี่นะครับ ตัวนี้มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศารอบคันนะครับแบบนี้เลย นะครับไฟท้ายด้านหลังเป็น แอล อี ดี เห็นไหมครับ นี่หล่อๆแบบนี้ด้านหลังก็มีเซ็นเซอร์นะครับเห็นไหม ล้อแม็กเนี่ย ขนาดขอบ ยี่สิบ นะครับ เห็นไหมครับ ช่วงล่างเนี่ยนุ่มมากนะครับผม ก็ใครสนใจหารถนะครับผมครอบครัวไว้ใช้งานก็ แนะนำเลยถ้าเป็นสายลุยๆนิดนึงก็ตัว สี่คูณสี่ Bi-turbo นะครับผม นะครับ ตัวนี้ ตอบโจทย์มากนะครับผม ให้ทั้งความสะดวกสบายแล้วก็ออปชั่นที่ครบครันเลยนะครับสนใจก็สามารถโทรมาหาผมได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ หนึ่ง แปด แปด ศูนย์ แปด เจ็ด นะครับผมเซลเอ ยินดีแนะนำแคมเปญนะครับผมแล้วก็ นำเสนอโปรโมชั่นต่างๆนะครับผมยังไงก็ฝากกดแชร์กดไลค์ไว้ด้วยแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ คลิปหน้ารอดูว่าจะมีรุ่นไหนมานำเสนอนะครับผมวันนี้ก็รีวิวสั้นๆนะครับผม ให้ชมว่า มีรถมาลงใหม่หนึ่งคันนะครับไว้เจอกันใหม่นะครับ